Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Quiero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
ก็จบแล้วครับเพื่อนๆสำหรับทริปเล่นโค้งสามสิบสองโค้งวันนี้นะครับก็ ไปกลับนะครับไปกลับไปจนสุดทางนั่นแหละแล้วก็ขี่กลับมาที่มานั่งพักผ่อนที่ร้านอาหารสามสิบสองโค้งคันทรีนะครับใครที่มาที่นี่เคยมาก็จะรู้ดีนะครับนี่ คือมาด้วยกันประมาณสิบกว่าลำนะครับวันนี้ ไม่ได้ออกตั้งนานแล้วนะครับก็วันนี้เป็น meeting รับเสื้อกลุ่มนะครับเป็นเสื้อกลุ่มตัวใหม่นี่ นี่บรรยากาศนะครับพาให้ชมนะครับ ตัวพันเต็มเลยฮะ แต่ละคันหมดขอบนะครับมุมกล้องใหม่นะครับผมเอาติดติดที่ถังนะครับก็จะเห็นองศาเอียงเลี้ยวอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ลืมใส่ตัวกันลมมานะฮะ ลองดูแล้วกันว่าเสียงลมอาจจะมีนิดนึงนะครับแต่ว่า มันมีชิวบังลมให้อยู่นะครับก็ เหนื่อยครับเหนื่อยโอ้แต่สนุกสนุกสนุกแนะนำนะครับเพื่อนใครมานะครับสามสองโค้งนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ